ไม่มีใครรู้ว่าในย่ามของพระรูปนี้มีเงินล้านซุกซ่อนอยู่ แต่มากกว่านั้นคือความลับที่ทำให้คนทั้งประเทศหลั่งน้ำตา ใครคือแม่ที่สร้างปาฏิหาริย์ด้วยมือเปล่า และทำไมเงินเหล่านี้ถึงไม่มีค่ามากเท่าหัวใจของเธอ เรื่องราวจริงที่สะเทือนทั้งแผ่นดินคุณต้องดูจนจบ ช็อก พบเงินล้านซุกซ่อนในย่ามพระสงฆ์เบื้องหลังทำคนทั้งประเทศน้ำตาไหล แสงแดดยามเช้าสาดลงมากระทบผ้าเหลืองสะอาดที่ไหวพลิ้วเบาๆ เสียงนกกาจับอยู่บนสายไฟหน้าอุโบสถที่เงียบสงบ พระสงฆ์รูปหนึ่งเดินช้าๆผ่านลานวัดเก่า ย่ามใบใหญ่สะพายแนบข้างลำตัวคล้ายจะหนักกว่าปกติ ชายวัยกลางคนยืนเงียบอยู่ใต้ต้นโพ สายตาเขาไม่ได้จับจ้องที่องค์พระ แต่จ้องไปที่ย่ามของพระรูปนั้นด้วยความสงสัย จู่ๆพระหยุดเดินหน้าตานิ่งสนิท เสียงลมหายใจแผ่วเบาราวกับแบกรับอะไรไว้ในใจ พระเปิดย่ามต่อหน้าทุกสายตาในวัด แบงค์พันนับร้อยหล่นออกมากระจายเต็มพื้นหิน ทุกคนเงียบกริบ เสียงเด็กน้อยที่เล่นอยู่ใกล้ๆหยุดวิ่ง พระไม่ได้พูดอะไร เพียงแต่นั่งลงช้าๆและหลับตา ชายวัยกลางคนรีบเข้าไป หยิบเงินขึ้นมาแล้วถามเสียงสั่นว่า นี่มันอะไรกันครับหลวงพ่อ พระลืมตา น้ำตาคลอเบ้าก่อนจะเอ่ยด้วยเสียงแผ่วเบา นี่คือเงินที่โยมแม่ยากจนเก็บมาให้ทุกวันตลอด10 ปี แม่บอกว่าถ้าวันไหนแม่จากไปขอให้ลูกใช้เงินนี้ช่วยคนที่ลำบากกว่า ฝูงชนรอบๆต่างหลั่งน้ำตา แม้แต่ชายที่ถือกล้องถ่ายคลิปยังวางมือลง ไม่มีใครคิดว่าเงินล้านในย่ามนั้น จะเต็มไปด้วยความรักความอดทนและคำสัญญาจากแม่คนหนึ่ง พระก้มกราบเบื้องหน้าอุโบสถ พร้อมกับกล่าวว่าแม่จากไปแล้วเมื่อคืนนี้ เสียงสวดมนต์เบาๆดังขึ้นจากพระในวิหาร อากาศนิ่งสงบเหมือนเวลาหยุดเดิน และในความเงียบนั้น หัวใจของผู้คนเริ่มรู้สึกถึงสิ่งที่ลึกซึ้งกว่าคำว่าเงินล้าน หลายคนเริ่มเดินเข้ามาใกล้ ไม่มีใครสนใจเงินที่ตกเกลื่อนอยู่บนพื้นอีกต่อไป หญิงชรารูปหนึ่งยกมือไหว้พระทั้งน้ำตา เธอเอ่ยเบาๆว่า แม่ของหลวงพ่อคือคนที่เคยแบ่งข้าวให้ฉันในวันที่ฉันไม่มีจะกิน เด็กวัยรุ่นสองคนมองหน้ากัน พวกเขาเคยคิดว่าพระรูปนี้เป็นแค่พระเงียบๆธรรมดา แต่วันนี้สิ่งที่ซ่อนอยู่ในย่ามกลับสะท้อนใจลึกกว่าธรรมเทศนาใดๆ พระค่อยๆรวบเงินขึ้นมา และวางไว้บนผ้าขาวหน้าพระประธาน ประกาศเสียงชัดเจน เงินทั้งหมดนี้จะถูกใช้สร้างโรงครัวสำหรับผู้ยากไร้ เพื่อให้คนที่หิวได้มีโอกาสอิ่มบ้างเหมือนแม่เคยทำให้ผม เสียงปรบมือเบาๆดังขึ้นทีละคน แล้วกลายเป็นเสียงพร้อมเพรียงทั้งลานวัด ชายที่ถือกล้องยกขึ้นถ่ายต่อ แต่ครั้งนี้ไม่ใช่เพื่อหาเรื่องดัง แต่เพื่อส่งต่อเรื่องราวของหัวใจ แดดสายเริ่มแรงขึ้น เงาของพระที่นั่งนิ่งอยู่ทอดยาวออกไป เหมือนความดีที่ไม่มีใครเห็นแต่ยังคงอยู่ตลอดไป และในย่ามของพระ ไม่ใช่แค่เงินล้านที่ถูกค้นพบ แต่เป็นหัวใจของแม่ ที่ไม่เคยหายไปเลยแม้แต่วินาทีเดียวขณะที่สายลมพัดเบาๆผ่านต้นโพ ใบไม้ร่วงลงมาทีละใบราวกับธรรมชาติร่วมไว้อาลัย หญิงชราอีกคนเดินเข้ามา ถือถุงข้าวสารเก่าๆไว้ในมือ เธอบอกเสียงสั่นว่า แม่ของหลวงพ่อเคยเอาข้าวจากปากตัวเองมาแบ่งให้ลูกฉันกินตอนน้ำท่วมใหญ่ วันนี้ฉันขอมอบข้าวถุงนี้เพื่อสานต่อน้ำใจนั้น พระยิ้มบางๆ พยักหน้าช้าๆแล้วรับไว้ด้วยความเคารพ ทีละคนทีละครอบครัว ผู้คนเริ่มนำของมาไว้หน้าพระประธาน มีทั้งข้าวน้ำดื่มยารักษาโรคผ้าห่มและแม้แต่กล่องนมเด็ก ใครบางคนพูดขึ้นว่า นี่ไม่ใช่แค่การบริจาคแต่นี่คือการตอบแทนความดีของผู้หญิงคนหนึ่งที่ไม่มีใครจำชื่อ ในมุมหนึ่งของลานวัด เด็กชายผิวคล้ำสวมเสื้อขาดขาดยืนจ้องมองด้วยแววตาเปล่งประกาย เขากระซิบกับแม่ว่า แม่ครับโตขึ้นผมอยากเป็นเหมือนหลวงพ่อ แม่กอดเขาแน่น น้ำตาไหลอาบแก้มโดยไม่พูดอะไร ภาพเหตุการณ์วันนั้น ถูกแชร์ออกไปทั่วประเทศภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมง แต่สิ่งที่สะเทือนใจที่สุดไม่ใช่ยอดเงินบริจาค ไม่ใช่ภาพพระกับเงินล้านในย่าม แต่เป็นเรื่องของแม่คนหนึ่ง ที่ไม่มีทรัพย์ไม่มีเสียง แต่มีหัวใจยิ่งใหญ่กว่าทุกอย่างในโลกนี้ และเธอได้ฝากมรดกไว้ในหัวใจของลูก และในหัวใจของคนทั้งแผ่นดินบ่ายวันนั้นท้องฟ้าเริ่มครึ้ม เมฆดำลอยช้าๆเหมือนฟ้าร่วมโศกเศร้ากับเรื่องราวที่เพิ่งเกิดขึ้น พระรูปนั้นยังคงนั่งนิ่ง มือจับย่ามใบเดิมแน่น ดวงตาแดงก่ำแต่เต็มไปด้วยความสงบ ชายวัยรุ่นคนหนึ่งก้าวเข้ามา เขาเคยเป็นนักเลงเคยทำร้ายคนเคยหลงทาง แต่วันนี้เขานั่งลงกราบพระด้วยหัวใจที่สั่นไหว ผมไม่เคยเชื่อในความดี แต่แม่ของหลวงพ่อทำให้ผมอยากเริ่มต้นใหม่ พระมองเขานิ่ง ไม่กล่าวอะไรเพียงแต่วางมือลงบนบ่าชายหนุ่มอย่างแผ่วเบา ฝนเริ่มโปรยเม็ด ไม่ใช่ฝนที่ทำให้คนหนาวสั่น แต่เป็นสายฝนที่ล้างใจผู้คนให้กลับมาบริสุทธิ์ แม้จะไม่มีเสียงระฆังดังขึ้น แม้จะไม่มีแสงไฟจากกล้องถ่าย แต่ความเงียบของวัดในบ่ายฝนนั้น คือเสียงที่ก้องกังวานที่สุดในหัวใจผู้คน เพราะเรื่องราวของแม่คนหนึ่ง ไม่ต้องการเวทีไม่ต้องการคำชม แค่ต้องการให้ใครบางคนนำไปส่งต่อด้วยหัวใจเดียวกัน และพระลูกชายของเธอ ได้ทำหน้าที่นั้นอย่างสมบูรณ์ที่สุดฝนตกหนักขึ้น ผู้คนเริ่มหลบใต้ชายคาวิหาร แต่พระยังคงนั่งนิ่งท่ามกลางสายฝน เปียกปอนไปทั้งร่างแต่น่าเกรงขามยิ่งกว่าเดิม เด็กหญิงตัวเล็กๆวิ่งออกมาพร้อมร่มเก่าๆเธอยื่นให้พระด้วยมือสั่นๆพระยิ้มและยกมือไหว้ตอบอย่างนอบน้อม ในจังหวะนั้น เสียงรถกระบะคันหนึ่งแล่นเข้ามาที่ลานวัด ชายแก่คนขับลงจากรถช้าๆถือซองจดหมายสีน้ำตาลไว้แน่น เขาเดินฝ่าฝนมาเงียบๆแล้วส่งซองให้พระ แม่ของหลวงพ่อเคยช่วยลูกสาวผมไว้จากอุบัติเหตุ นี่คือเงินตอบแทนที่ผมยังไม่มีโอกาสให้เธอ พระรับไว้เงียบๆก่อนจะวางซองนั้นข้างๆกองบริจาคที่เริ่มสูงขึ้นเรื่อยๆฝนซาแล้ว แสงแดดอ่อนๆทะลุผ่านเมฆบาง ทอแสงลงบนใบหน้าของพระ ราวกับฟ้ากำลังรับรู้ ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในวัดเล็กๆแห่งนี้ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่คือมรดกแห่งความดี ที่ไม่มีวันสูญสลาย และในย่ามของพระ ยังคงมีบางสิ่งที่ไม่มีใครเห็น หัวใจของแม่ยังคงอยู่ตรงนั้นเสมอ ผู้คนเริ่มทยอยกลับ แต่ไม่มีใครพูดคุยเสียงดัง ทุกคนเดินช้าๆเหมือนยังไม่อยากให้ช่วงเวลานี้จบลง เด็กน้อยคนหนึ่งหันกลับไปมองพระ แล้วพูดกับพ่อของเขาว่า ถ้ามีแม่แบบนั้นผมก็อยากเป็นคนดี พ่อก้มลงลูบหัวลูก สายตาเขาเต็มไปด้วยความหวัง ราวกับเห็นอนาคตที่งดงามขึ้น ภายในกุฏิเล็กๆข้างวิหาร พระวางย่ามลงบนโต๊ะไม้เก่า สายตาจับจ้องมันด้วยความคิดถึงลึกสุดหัวใจ เสียงลมหายใจเข้าออกของพระดังชัด แต่ภายในใจกลับเต็มไปด้วยบทสนทนาเก่าๆภาพแม่เดินตากแดด หิ้วถุงพลาสติกใส่ข้าว บอกว่าวันนี้แม่ใส่บาตรน้อยแต่ตั้งใจเหมือนเดิมนะลูก หยดน้ำตาหยดหนึ่งหล่นลงบนผ้าย่าม พระยกมือไหว้ช้าๆแล้วกล่าวเบาๆว่า แม่ผมทำตามสัญญาแล้ว นกตัวหนึ่งบินมาเกาะหน้าต่าง ส่งเสียงร้องเหมือนเป็นคำตอบจากฟ้า และในยามนั้น หัวใจของพระไม่ใช่ของตนเองอีกต่อไป แต่มันเป็นของผู้คน ที่ได้รับแรงบันดาลใจจากผู้หญิงเงียบๆคนหนึ่ง ผู้หญิงที่ไม่มีชื่อในหน้าหนังสือพิมพ์ ไม่มีรูปในโทรทัศน์ แต่มีที่อยู่ในหัวใจคนทั้งแผ่นดิน อย่างไม่มีวันลบเลือน You said Continue where you stop ChatGPT said เวลาล่วงเข้าสู่เย็น แสงสุดท้ายของวันส่องกระทองพระพุทธรูป เงาของพระสงฆ์ทอดยาวไปบนพื้นดิน สะท้อนถึงเส้นทางชีวิตที่ไม่เคยง่าย เสียงระฆังเย็นดังขึ้น3 ครั้ง ผู้คนในหมู่บ้านเริ่มทยอยมาร่วมทำวัด วันนี้วัดเล็กๆที่เคยเงียบเหงากลับคึกคักกว่าที่เคย หญิงชราคนหนึ่งนั่งลงหน้าวิหาร เธอนำดอกไม้ที่เด็ดจากสวนหลังบ้านมาวางไว้หน้าองค์พระ แล้วยกมือไหว้ช้าๆด้วยน้ำตา เธอกระซิบเบาๆฉันไม่รู้จักแม่ของหลวงพ่อหรอกนะแต่ฉันรู้ว่าเธอคือคนดี พระสงฆ์ที่นั่งอยู่หน้าโบสถ์พนมมือขึ้น เสียงสวดเริ่มดังก้องกังวานในยามเย็น แต่ละคำสวดคล้ายจะล่องลอยไปไกลกว่ากำแพงวัด ไปถึงหัวใจของผู้ที่เคยลืมความเมตตา เด็กคนหนึ่งวางมือบนตักแม่ แล้วถามด้วยเสียงใส แม่ครับถ้าผมทำความดีแม่จะภูมิใจไหมครับ แม่ก้มลงจูบหน้าผากลูก ตอบกลับด้วยเสียงสั่น มากที่สุดในโลกเลยลูก แสงสุดท้ายหายไปจากขอบฟ้า ทิ้งไว้เพียงความสงบและความสว่างในใจผู้คน และแม้เรื่องราวของแม่ผู้เงียบงันจะไม่ได้ถูกบันทึกในประวัติศาสตร์ แต่มันได้กลายเป็นตำนาน ที่ปลุกหัวใจให้ตื่นรู้ ในย่ามเก่าที่เต็มไปด้วยธนบัตร ยังคงมีกลิ่นหอมอ่อนๆของข้าวหุงใหม่ ที่แม่เคยห่อให้ลูกชายใส่บาตร กลิ่นของรักแท้ที่ไม่มีวันหมดอายุค่ำคืนปกคลุมทั่ววัด แสงเทียนจากวิหารเล็กๆล้อมรอบพระประธาน เปลวไฟไหวเบาๆตามสายลมราวกับหัวใจที่ยังคงเต้นช้าๆ พระสงฆ์รูปเดิมนั่งสงบอยู่กลางศาลา หน้าตักวางย่ามเก่าไว้แน่นิ่ง ผู้คนที่ยังไม่กลับบ้านมานั่งล้อมเงียบๆ ไม่มีใครพูดไม่มีใครลุก มีเพียงความรู้สึกร่วมที่พูดแทนทุกคำ ชายชราคนหนึ่งลุกขึ้นยืน เขาเคยเป็นคนที่ไม่ศรัทธาในศาสนา แต่คืนนี้เขากล่าวเสียงดังชัด แม่ของหลวงพ่อเปลี่ยนชีวิตผมทั้งชีวิต เขาโค้งศีรษะลงต่ำ เหมือนกำลังขอขมาใครบางคนที่แม้จากไปแล้วแต่ยังมีตัวตน เด็กหญิงตัวเล็กๆเดินไปวางพวงมาลัยไว้บนย่าม พวงมาลัยดอกมะลิที่เธอร้อยเองด้วยมือ เธอยิ้มแล้วพูดว่า คุณยายที่อยู่บนฟ้าต้องยิ้มเหมือนกันแน่ๆเลย เสียงพระสวดเย็นจบลง แทนที่ด้วยความเงียบ แต่เป็นความเงียบที่อบอุ่น ไม่ใช่ความว่างเปล่า พระลุกขึ้นช้าๆหยิบย่ามขึ้นมาพาดบ่า เดินกลับไปที่กุฏิอย่างสงบ ดวงจันทร์ลอยเหนือยอดเจดีย์ส่องแสงลงมาบนทางเดินเก่าๆที่เขาเคยเดินกับแม่ ไม่มีคำร่ำลา ไม่มีเสียงคร่ำครวญ มีเพียงแววตาที่เต็มไปด้วยความรัก และในคืนนั้น ทั้งวัดทั้งหมู่บ้านและทั้งแผ่นดิน ต่างรู้ดีว่า แม้เงินล้านจะหมดไปในวันหนึ่ง แต่สิ่งที่แม่ฝากไว้ในย่ามลูกชาย จะไม่มีวันหายไปจากโลกใบนี้เลยย่ามผืนนั้นถูกแขวนไว้ที่ผนังกุฏิไม่ได้เพียงแค่เป็นของใช้ธรรมดา แต่มันกลายเป็นเครื่องเตือนใจ ถึงคำมั่นสัญญาที่พระได้ให้ไว้กับแม่ ทุกเช้าพระจะมองย่ามก่อนออกบิณฑบาต ยิ้มเบาๆราวกับได้พูดคุยกับเธออีกครั้ง เขายังเดินเส้นทางเดิม ผ่านบ้านเก่าๆที่แม่เคยยื่นข้าวห่อให้เพื่อนบ้าน ผ่านตลาดที่แม่เคยนั่งขายของแม้ร่างจะอ่อนแรง และผู้คนในหมู่บ้าน เริ่มเปลี่ยนไปโดยไม่รู้ตัว เด็กเกเรหัดไหว้พระ พ่อค้าที่เคยเอาเปรียบลูกค้าเริ่มขายของซื่อตรง หญิงแม่บ้านที่เคยพูดจาหยาบคายเริ่มใช้ถ้อยคำอ่อนโยน ไม่ใช่เพราะเขาถูกสั่งสอน แต่เพราะหัวใจถูกสะกิดจากเรื่องของแม่คนหนึ่ง ที่ไม่ได้มีอะไรเลย นอกจากความดีแท้บริสุทธิ์ เด็กน้อยคนหนึ่งเริ่มเก็บเงินค่าขนม ใส่กระปุกที่เขียนไว้ว่า เพื่อคนที่ไม่มีแม่ แม่ค้าข้าวแกงหลังวัดตั้งหม้อเพิ่มอีกหนึ่งใบ เขียนป้ายว่าแจกฟรีถ้าคุณหิว เรื่องของย่ามพระกับเงินล้าน ไม่ได้จบแค่ในวัด แต่มันแตกกระจายเหมือนแสงเทียน ส่องเข้าไปในมุมมืดของสังคม ปลุกให้คนลุกขึ้นมาทำสิ่งเล็กๆด้วยหัวใจใหญ่ๆและทุกครั้งที่ใครสักคนเผชิญความเหนื่อยล้า เมื่อเขาเงยหน้าขึ้นมองภาพพระสงฆ์รูปหนึ่ง กับย่ามผืนเก่าที่แม่มอบไว้ ก็จะนึกขึ้นได้เสมอว่า แม้เราจะไม่มีอะไรเลย แต่ถ้าเรามีหัวใจของแม่แบบนั้น เราก็สามารถเปลี่ยนโลกได้เช่นกันในวันครบรอบ1 ปี ของวันที่แม่จากไป ผู้คนจากทั่วสารทิศหลั่งไหลมาที่วัดเล็กๆแห่งนั้น ไม่มีคำเชิญชวน ไม่มีการจัดงานใหญ่โต แต่ทุกคนมาด้วยใจ ศาลาวัดถูกปูเสื่อจนเต็ม ข้าวของบริจาควางเรียงรายแน่นไปถึงหน้าวิหาร กลิ่นธูปหอมอ่อนๆลอยคลุ้งในอากาศเย็นยามเช้า พระสงฆ์รูปเดิมเดินออกมาช้าๆในมือของท่านถือย่ามใบเดิมที่ทุกคนจดจำได้ดี พระกล่าวเพียงประโยคเดียว แต่สะเทือนใจทั้งศาลา วันนี้ไม่ใช่วันเศร้าแต่เป็นวันที่แม่ได้เห็นว่าเมล็ดเล็กๆที่เธอหว่านไว้ได้กลายเป็นต้นไม้ใหญ่แล้ว เสียงสะอื้นเบาๆดังขึ้นจากมุมหนึ่ง ไม่ใช่เพราะความเศร้า แต่เพราะหัวใจอบอุ่นจนกลั้นไม่อยู่ เด็กน้อยที่เคยเฝ้ามองด้วยความฝัน วันนี้นั่งอยู่แถวหน้าในผ้าเหลืองผืนแรกของชีวิต เขาคือหนึ่งในผลผลิตของความดีที่ไม่มีใครเคยเรียกร้องสิ่งตอบแทน แม่ค้าข้าวแกงยกหม้อแจกจ่ายผู้คน ชายวัยกลางคนที่เคยเย้ยหยันพระ วันนี้ยกมือไหว้พระก่อนใครพร้อมน้ำตาแห่งการขอขมา แม้แม่จะไม่ได้นั่งอยู่ตรงนั้น แต่ทุกคนรู้ดีว่าเธออยู่ ในมือของทุกคนที่ยื่นออกไปเพื่อช่วยเหลือกัน อยู่ในคำพูดดีๆที่ส่งต่อกันทุกวัน และอยู่ในย่ามผืนนั้น ที่กลายเป็นสัญลักษณ์ของความรักที่ไม่มีวันเสื่อมสลาย เพราะความดีที่เธอทำไว้ ไม่ได้เปลี่ยนแค่ลูกชายคนหนึ่งให้เป็นพระ แต่เปลี่ยนหัวใจของคนทั้งประเทศให้รู้ว่า ความรักแท้ไม่ต้องมีเสียงดัง แค่ทำเงียบๆด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์ก็เพียงพอแล้ว เมื่อแสงแดดสุดท้ายของวันสาดส่องลงมายังลานวัด เงาของต้นโพไหวเบาๆบนพื้นดิน เสียงลมหายใจของผู้คนสงบลง คล้ายธรรมชาติกำลังกล่าวคำอำลาอย่างอ่อนโยน พระสงฆ์รูปนั้นนั่งพนมมือหน้ารูปแม่ ภาพหญิงชราธรรมดาคนหนึ่ง แต่เปี่ยมไปด้วยความหมายที่ลึกซึ้ง พระกล่าวคำสุดท้ายด้วยเสียงมั่นคง แม่ไม่ได้ทิ้งอะไรไว้ให้ผมมากมาย แต่สิ่งเดียวที่แม่ฝากไว้กลับมีค่ามากกว่าสมบัติทั้งโลก คือหัวใจที่พร้อมจะแบ่งปันแม้ไม่มีอะไรเหลือเลย ผู้คนในศาลายกมือไหว้พร้อมกัน ไม่มีใครพูดไม่มีใครขยับ ต่างยืนนิ่งรับรู้ถึงพลังเงียบๆของความดี และในย่ามผืนนั้น ที่ครั้งหนึ่งเคยเต็มไปด้วยเงินล้าน วันนี้ถูกแขวนไว้ในตู้กระจกเล็กๆข้างกุฏิ ไม่ได้เพื่ออวดอ้าง แต่เพื่อให้คนที่เดินผ่านได้หยุดคิดและระลึกถึง ทุกคนกลับบ้านด้วยหัวใจที่เปลี่ยนไป พร้อมคำถามในใจว่า วันนี้เราได้ทำความดีแบบที่แม่คนนั้นเคยทำหรือยัง วัดเล็กๆยังคงอยู่ พระรูปเดิมยังคงออกบิณฑบาตทุกเช้า ผู้คนยังคงพูดถึงแม่ของพระในเสียงกระซิบ ราวกับเธอยังอยู่ไม่เคยจากไปไหน และเรื่องราวของเธอ แม้จะไม่ถูกรวบรวมเป็นหนังสือ แต่ได้ถูกเขียนไว้ในใจของคนทั้งแผ่นดิน เรื่องของแม่คนหนึ่ง ที่เปลี่ยนโลกทั้งใบด้วยหัวใจที่ยิ่งใหญ่เพียงดวงเดียว